น้องหญิง
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อะไร อย่าพึ่ง โอ้ย เห็นหมดอีกแล้วอ่ะ ท่านพี่ เอาไหม
ไม่ได้ไง
เอาไหมเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำพ่อเรียกใหม่ไหม
มันต้องแอบถ่าย
มันอาย เอาหมวกอันไหน
ฮะ โอ้โหมีหมวกมีเยอะแยะ
หมวกนี้
อาจิอาชีเออไม่ใช่
หมวกสีดำ
ไม่ใช่
นี่ สีชมพู
ไม่ใช่ เดี๋ยวจิ้มให้ อ้าว ที่บอก นี้ อันนี้ อันนี้ นี่ขึ้นสี นี่ อันนี้
แล้วเนี่ย
นี่ไม่ใช่
สีเนี้ยเหรอ
ใช่
สีฟ้า
สีฟ้า
เนี่ยเหรอ
โอ้โหมันสวยนะน้องหญิง
จริงเหรอไหนดูสิ
ใช่
มันสวยขนาด
เออมันสวยมากเลย
โอ้โหสีฟ้า
สวยไหมล่ะ
ไม่ใช่สีน้ำตาลเหรอ
ไม่ใช่
ต้องหมุนตัวไหม
หมุนดูสิ
หมุนดู
มันเป็นบาร์บี้นะ
หมุนเป็นบาร์บี้นะ